รีบพูดเร็วๆ เร็วเร็ว
กำลังพูดอยู่ลุง
อ๋อโอเคมึงก้าวหน้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
กูก้าวนิ้ว กูไม่อยากคุย เออ อย่าให้เปิด สวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่นะอยู่กับช่องนาฮีชาแนลหรือช่องอีกช่องหนึ่งของลุงก็โทนี่สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้คือแบบอยากซัดหน้าคน ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเพชรดำเพชรดำคืออะไรวะ ไม่รู้อะ แต่ไอที่นั่งอยู่หน้าสลอนอยู่เนี่ยครับบอกเลยครับว่าวันนี้นะฮะนักมวยก็นักมวย กูจะเอาให้หนัก เปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งครับมาสวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่หน้าหมีครับคือต้องบอกงี้ครับว่าคือลุงโทนี่เป็นคนที่แบบชอบดูการต่อยมวยคือแต่ถ้าเกิดให้ไปต่อยมวยเอง ฟังกูไอ้ คือแต่ให้ไปต่อยเองกูคงไม่เอาเพราะอะไรกูกลัวเจ็บกูกลัวเจ็บตัวกูกลัวโน่นนี่นั่นคืออยากจะถามก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับนักมวยที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับว่าแต่ละคนที่ไปที่มาเป็นยังไงคนแรกเลยครับมึงไง
สวัสดีครับผมยอดไอคิวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ไหว้ใหม่ไหว้ให้มันสวยๆ
สวัสดีครับผมยอดไอคิวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
มึงลองไหว้ครูดิอ่ะไหว้ครูให้กูดูไปไหว้ครูไหว้ครูให้กูดูเอาไหว้ครูไง
ว่ายังไง
ไว้กูมวยไว้กูมวย
มึงมองหน้ากูทำไมมึงมองกล้องไอ้ อยู่ที่ไหน
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อ่าคนต่อไปมึง
สวัสดีครับ
รีบพูดเร็วๆ เร็วๆอ๋อโอเค
กำลังพูดอยู่ลุง สวัสดีครับผม เพชรพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ใครตั้งชื่อให้มึง
ลูกพี่ครับ
ลูกพี่ชื่ออะไร พูดดังๆเวลาคุยกับกูอะบอกให้มันสัด
ว่าลุงกินอะไรมาวะเนี่ย
ๆแดกหมาต่อยมากี่ครั้งละขึ้นสังเวียน
ร้อยกว่าไฟครับ
ร้อยกว่าไฟชนะกี่ไฟ
ไม่ไม่ได้จำเลยครับ
โอ้ยบักขีบ โง่เอ้ยอ่ะคนต่อไป
สวัสดีครับ ผมฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับ
ท่านเนี่ย
ครับ
โอ้ยอยู่ค่ายไหน
อยู่ค่ายพีเคครับ
อยู่แถวไหน
อยู่พระรามสามครับ
พระรามสามตอนนี้ค่ายปิดไปทำอะไรใต้เขียดใต้กบ
ครับ ครับ ครับผม
อ่ะแล้วมึงอ่ะแชมป์อะไรแชมป์อะไรมึงอ่ะ
ผมแชมป์สามปีสี่ปีซ้อนครับ
โคตรเจ๋งอ่ะสามปี
สามสี่แชมป์ครับ
โอ้โห แชมป์ต่อยมวย
แชมป์ว่าวครับผม
ไป คนต่อไปครับอ่ะชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทีหลังเดี๋ยวมึงก่อนมึงก่อน
สวัสดีครับผมก้าวหน้าสจโต้งปาจีนครับผม
มึงก้าวหน้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
กูเก้านิ้ว กูไม่อยากคุยเออก้าวหน้ากูเก้านิ้วต่างกันต่างกันเยอะอย่าให้เปิด
ดูได้ไหม
บ้านมึงอยู่ไหน
อยู่นครศรีธรรมราชครับ
อยู่นครศรีธรรมราชแล้วมึงมาเพชรบูรณ์เนี่ยนะ
ครับผม กับผมมาเตียวผม
อ๋อแล้วต่อยมวยมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
ครับผม
ยี่สิบกว่าปีเนี่ยไฟไหนที่ตัวเองคิดว่าแบบเด็ดที่สุดสำหรับตัวเองแบบชอบอ่า
ภูมิใจอะภูมิใจอะผมได้แชมป์ครับ
ภูมิใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชิงแชมป์ลุมพินีครับผม
อ่า
ได้เข็มขัดแชมป์ครั้งแรกในชีวิตครับ
เออตอนนั้นค่าตัวนักมวยคือแบบชิงแชมป์ลุมพินีคุณได้แชมป์ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ค่าตัวตอนนั้นได้เท่าไหร่
เอ่อประมาณตอนนั้นอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นเองครับ
อันนี้กี่ปีมาแล้ว
ได้แชมป์ตอนปีห้าศูนย์ครับ
โอ้สิบกว่าปีแล้วนะ
สิบกว่าปีที่แล้วครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สามสิบเอ็ดครับ
กะว่าจะเลิกต่อยมวยเนี่ยเลิกต่อยมวยกี่ปี
นี่แหละครับรู้สถานการณ์โควิดเนี่ยครับถ้ามันยังยังเป็นแบบนี้ก็อาจจะหาอาชีพเสริม
อืม นั่งดีนั่งดีนั่งดี
หาอาชีพเสริม
นั่งดีๆ
<laughs> ก็อาจจะหาอาชีพเสริมครับ
อืมตอนนี้อ่ะที่ฟาร์มลุงอ่ะรับคน
ครับผม ครับ
ตักขี้วัว
ก็ดีครับผม
นะเดี๋ยวมาตักขี้วัวให้นะ
ครับผม
ตบเอาตบเอาตบไปลูกเทนนิสเลย
มึงเบิ่งหน้ากูเฮ็ดหยังเบิ่งกล้องพล คนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมปกรณ์พีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่สมุทรปราการครับ
คือมึงสังเกตนักมวยนักมวยแต่ละคนเนี่ย มึงสังเกตตั้งแต่ต้นจนจนถึงณเวลานี้เนี่ยมึงฟังพูดไม่ค่อยชัด เพราะอะไรมันโดนต่อยจนเอ๋อคือมันโดนต่อยจนมันเอ๋อแดกแล้วไอ้พูดจะไม่เป็นภาษามึงเห็นสมรักปะ
รู้ป่ะ มันก็เจ็บพอดีเจ็บพอดีอย่างนี้
อาจจะว่าชกปุ๊บ
พูดอะไรอ่ะ
มึงไปฟังมึงไปดูสมรักถ้ารู้เรื่องเอ้ากูพูดตรงนี้เลย
อืม มันน่าต่อยปากแตกจริง
พี่นี้ไม่เกี่ยวนะ
กูบอกเลยโปรโมทให้พี่สมรักด้วยพี่สมรักขายหวยด้วยนะครับขายลอตเตอรี่ พี่สมรักแกได้โควต้าลอตเตอรี่มาแกก็ขายลอตเตอรี่ด้วยใครอยากซื้อก็ติดต่อพี่สมรักได้เห็นไหมกูกูหยอกแกแล้วกูก็ขายของให้แก หายกันนะพี่สมรักหายกันนะ อาชีพนักมวยคล้ายๆไก่ชนไหม คือต้องชนอย่างเดียว
ก็มันต่างกันอย่างเดียวคือไก่ถ้าพูดสมมติว่าแพ้ก็คือจบจบเลยครับแต่ถ้ามวยแพ้ปุ๊บก็ยังกลับมา
ฝึกฝนไปได้เออไฟไหนที่ตัวเองคิดว่าเด็ดมากคือแบบพอใจภูมิใจมากสำหรับตัวเอง
ได้ครับได้ต่อ
มึงอะเนี่ยมองกล้อง
ผมก็ ไฟ
รีบพูดเร็วๆเวลากูไม่ได้มีให้เยอะ
ได้แชมป์มวยรอบช่องสามครับ
แชมป์แรกแล้วก็แชมป์เดียวเลย
ใช่ใช่
<laughs> มึงอย่าใช่เด้มึงก็แบบว่าเออได้อีกอยู่พี่แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะคณาได้เอออ้าวหลับแล้วนี่หลับแล้วหลับแล้วเออแต่ทีนี้นะครับทำไมทำไมถึงพานักมวยมาวันนี้นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอุปกรณ์ชกมวยที่มาตรฐานมากที่สุดเลยนะครับตอนนี้นะฮะนี่ครับตรงนี้บอกเลยครับ
เพชรดำครับผม
เพชรดำ
ใช่ครับผม
ทำไมทำไมคนถึงมาเลือกใช้เพชรดำเพราะอะไร
หนึ่งคือว่า
ความมาตรฐานระดับสากล
อ่าใช่ครับ
เออคือต้องบอกงี้นะครับว่าคือลุงนี่ไม่ได้เป็นมวย นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าชกเนี่ยคือชกบนที่นอนอย่างเดียวนะฮะ อ่ะฟังกูมึงก็ฟังหนดมึงดูเบิ้งกล้อง
จบคลิปเจอผมนะ
กูว่าสมองมันไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรค่าตัวเยอะกับเพื่อนอ่ะทีนี้นะครับอ่ะมึงสิหัวเฮ็ดอีหยังณเวลานี้เนี่ยอ่ะมึงลองใส่ให้ลุงดูดิเออมันต้องแน่นไหมตรงนี้ต้องแน่นไหม
แน่นครับ
ต้องรัดให้แน่นเลยไหม
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะลองใส่ให้ลุงต้องรัดแน่นขนาดไหน คือแบบเวลาเวลาใส่นวมเนี่ยมือต้องโล่งต้องใส่แหวนไหม
ต้องใส่แหวนไหม
มันจ้าซะเหลือเกิน
เวลาชกอ่ะ
ต้องถอดครับ
ต้องถอดหมดใช่ไหม
แต่แต่อันนี้ผมจะใส่ให้ดู ลุงโทนี่รู้สึกว่ามันแน่นมันจะ ดีครับ
อ่ะได้ครับไหนมึงเอาไอ้ตัวล่อเป้ามาดิไหนลองดูดิ
เป้ามีสู้ด้วยนะเป้า เราต้องป้องกันตัว
เวลาชกนะ ยังไงวะ
หนึ่งสอง หลังหน้าพี่
เฮ้ยมันมันคือมันมีความรู้สึกว่าเราไม่เจ็บมือนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย safety ในนี้คือมัน safety อ่ะ
ใช่
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะให้ลุงโทนี่ใส่นี้ว่า
อ่ะ
อันเนี้ยมันสำหรับการซ้อมโดยเฉพาะ
อ๋อมีแบบซ้อมอีก
อันนี้
อ่าอ่าลองดูลองดู
ชกจริงก็ต้องเป็นแบบนี้นะ
อันเนี้ยแบบ
ชกชกอ๋อชกจริงใช้แบบนี้เหรอ
ใช่
แล้วเราซ้อมเพื่อให้แบบว่า
ให้มันกระชับมือ อ่าอันนี้กระชับ
มันกระชับกว่าเออมันกระชับกว่าอ่ะใครจะต่อยกูลุกใครจะต่อยกูมา
อันนี้
มากูเห็นหน้ามึงแชมป์นี่ลอยอยู่บนหัวกูแล้วตอนเนี้ย
อันนี้คือผ้าพันมือสำหรับ save
ก่อนชกเขาจะพันมือ
อ่ะมึงทำให้กูหน่อยอ่ะครับมันต้องใส่ก่อนเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับต้องพันก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถอดแหวนก่อนถอดแหวน
ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ต้องถอดนะถอดไว้ที่ผมก่อน
กูเพิ่งชุบมา อันนี้พันเพื่ออะไร
ก็สมมติว่า
save ข้อข้อมือ
ถ้าเวลาเราต่อยถ้าเราไม่ได้พันอ่ะพอเราเรากระแทกแรงมันจะแบบนี้ครับ
อ๋อ
เราเพื่อบล็อกบล็อก
อ๋อเหมือนคล้ายๆกับไอ้นี่ป่ะที่มันแบบคนยกของหนักแล้วก็ใช้ไอ้
ผ้าล็อกอ่ะ
อ๋ออันนี้คือแบบ save
แล้วก็ที่เราพันคือว่า
โทรมาหาพ่อกูอัดงานอยู่ มึงจะโทรมาทำกูอัดงานอยู่ฮัลโหล โอเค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 เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเลขที่บัญชีพี่เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้นะคือแบบเวลากูทำงานก็แม่งก็มีสายเข้าอย่างเงี้ยอ๋อต้องพัน safe เหมือนกับ save แต่ละนิ้วด้วยใช่ไหมอืม นิ้วโป้งกูไม่ออกมา อ๋อมันต้องใส่เหมือนกับว่าใส่กางเกงในก่อน เออแล้วค่อยใส่ไอ้เนี่ย
ใส่ถุงใส่ถุง
มวยไทยกับมวย
สากล
มวยไทยกับมวยสากลเนี่ยมวยไทยนี่คือแบบเตะใช่ไหม
หมัดเท้าคอศอกได้หมด
อ่าแต่มวยสากลเนี่ย
หมัดได้อย่างเดียว
หมัดอย่างเดียวแล้วมวยสากลนี่ใส่กระจับไหม
ครับผม
ใส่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 หมด
ใส่ครับ
ใส่หมดเลยเหรอ
ครับผม
คือแบบมันมีกระจับใช้ไซส์แบบ สาม เอ็กซ์ หรือไม่ก็ สี่ เอ็กซ์ เงี้ยมีไหม
มีหมดครับ
มีครับมีหมดครับ
เอามาให้ลุงหน่อย
ไม่หมดแล้ว
ของลุง
เออ
ของลุงน่าจะใช้ เอส อะ
อันนี้คือตัวอย่างของลุงเงี้ยคือแบบมันใหญ่มากอ่ะนึกภาพออกไหมแบบว่ามันไม่สามารถที่จะแบบว่าใส่กระจับธรรมดาได้หัวเราะพ่อเลยใครจะต่อยกู
มันจะดีไหมอ่ะลุง จบคลิปเจอผมนะจบคลิปเจอผมนะ มันจะดีไหมอ่ะ
โอ้โห โอ้ โห ตีกูอ่ะตีกูอ่ะ ตีกูอ่ะ
มันจะดีไหมอะลุงมันจะดีไหมอะลุงมันจะดีไหม
ตีกูตีกูอ่ะ เฮ้ย ตีกูอ่ะ
ลุงมันจะดีไหม
ตีกู
เจมส์เราพี่น้องกัน
เอ๊ะถ้าเกิดว่าแบบต้องการหรือว่าอยากได้เนี่ยอุปกรณ์แบบเนี้ย
ครับผม
เราจะต้องหาที่ไหนครับ
สั่งครับ
สั่งมีทางเว็บด้วย
เพชรดำ Professional Fight Gear เหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะดู เนี่ยฮะ
ของทั่วโลกครับ
นี่นะโอเค
ซ้อมครับ
ต่างประเทศใช้ไหม
ใช้ครับ
ทั่วทั่วโลกครับ
ทั่วครับทั่วประเทศทั่ว
โอ้
ทั่วโลกแล้วตอนนี้
ต้องบอกงี้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบต้องการสินค้าตัวนี้นะฮะคือลุงเนี่ยไม่ได้เป็นมวยไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับมวยเลยแต่เบื้องต้นที่เรามาสัมผัสนะครับ คือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยการเย็บการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับดูการเย็บนะฮะดูดูการเย็บนะฮะทุกอย่างคือมันละเอียดมันละเอียดมากมันละเอียดจริงๆแล้วก็ในส่วนของงานของเขาเนี่ยนะฮะคือคุณภาพเนี่ยฮะคุณภาพคือแบบมันโอเคอะเอาอย่างนี้แล้วกันครับเท่าที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะคือสินค้าแม่งมีหลายอย่างอันนี้เขาเรียกอะไรลูก
หนักแข้งครับ
สนับแข้งและอะไรอีกลูกต่อไป
นวมครับ
นวมและอะไรข้างบน
ผ้าพันมือ
ผ้าพันมือมันมีหลายสีไหมมีหลายสีไหม
เป้า
มีหลายสีครับ
มีมีมีทุกสีครับ
เฮ้ยล้อเป้าอยู่ไหนล้อเป้าอยู่ไหนเฮ้ยเอามาดูดิเอามาดูดิอ่า อันนี้คือเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
เป้าท้องครับ
เอาทองครับ
เป้าท้อง
ใช่ครับ
เป้าท้องนี่ต้องชกไหมอย่างเดียวหรือว่าเตะด้วย
ก็มี
ได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่างครับ
เข่าถีบ
แล้วมันลองอย่างนี้มันจะเจ็บไหม
ลองดูลองดูครับพี่ลองดูลองดูลองดูหมัดนัก
ไม่มึงนั่งลงอีกออกกล้องเยอะแล้วไอ้ มึงมึงอย่าแรงนะ อ่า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 เลย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ได้อยู่นะได้อยู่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 ได้ไหนขอขอหมัดเด้ขอหมัดเด้มาเด้ ต้องไม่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 เดี๋ยวไอ้ตัวคนล่อเนี่ยต้องต้องเก่งท้องไหม
เก่งด้วยเก่งด้วยเก่งเก่งด้วยเก่งด้วย
ต้องเก่งท้องด้วยใช่ไหม อ่ะมามา มา หนึ่ง พอแล้วไม่เอาแล้ว สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าติดต่อข้างล่างนี้เลยครับ ตามเพจนี้เลยนะครับ ติดต่อนี้เลย หรือท่านใดที่อยู่ต่างประเทศ ฮัลโหล ฮัลโหล How are you everybody Contact contact now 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 โอเค See you again อย่าลืมกดติดตามช่องและกด subscribe ด้วย
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเลิกพอ เออ
กูอยากเตะหน้าลุงว่ะกวนตีนกูหลายรอบแล้ว